เธอกินข้าวหรือยังจู่ๆคิดถึงไม่รู้เหมือนกันอารมณ์ลึกซึ้งจนเกินจะอธิบาย ปรากฏความเหงาขึ้นในใจไปหลบไปซ่อนอยู่ที่ใดเด็กตัวน้อยของพี่ชาย Where are you อยากจะถามถ้าไม่มากเกิน หากท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย มีแต่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ กินแล้วอร่อยดีกินฟรีอร่อยกว่า
กินแล้วอร่อยดีกินฟรีอร่อยกว่าค่ะ
ดิฉันจอยค่ะ
ดิฉันน้ำหวานค่ะ
วันนี้พวกเราสองคนนะคะ จะพาทุกๆคนไปชิมก๋วยเตี๋ยวร้านเด็ดในย่านอำเภอจุฬาภรณ์ซึ่งเปิดมาแล้วกว่า สามสิบ ปี วันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญสองท่านนะคะ ซึ่งมาจากโรงเรียนอะไรคะ
มัธยมศึกษาจุฬาภรณ์ค่ะ
ทุกคนอยากรู้ไหมคะว่าเป็นใครถ้าอยากรู้แล้ว เชิญแขกรับเชิญของเราเลยค่ะ แขกรับเชิญของเราชื่ออะไรคะ
เชิญค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรคะชื่อโอค่ะ ซึ่งแขกรับเชิญของเราเป็นนักเรียนชั้นมไหนของโรงเรียนมัธยมศึกษาจุฬาภรณ์คะ
ม หกค่ะค่ะ
เคยไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ปลายนาไหมคะ ซึ่งอยู่ตรงข้ามธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ค่ะ
ยังไม่เคยค่ะ
เคยไหมคะ
เคยแล้วค่ะรสชาติเป็นไงคะ
มีรสชาติเป็นไงบ้างคะ
อร่อยดีค่ะ
ว้าว แล้วทุกคนอยากรู้ไหมคะว่าก๋วยเตี๋ยวหน้าตาเป็นอย่างไรและอร่อยไหม ถ้าอยากรู้เราไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะพร้อมแล้วไปกันเลย
พร้อมแล้วไปกันเลย
ฉันจะพาเธอไป ที่ไม่ใช่ที่ไหน ที่ที่มีแต่เธอและมีแค่รักและมีแค่
และตอนนี้นะคะเราก็ได้เดินทางมาถึงหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วนะคะ ซึ่งร้านของเรานะคะจะอยู่ตรงข้ามธนาคารการเกษตรและสหกรณ์นะคะ อยู่ด้านหลังค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำเมนูก๋วยเตี๋ยวที่ร้านนี้นะคะ ทุกคนอยากรู้ไหมคะว่าเป็นยังไงบ้าง ถ้าอยากรู้ตามมาในร้านได้เลยค่ะ จะไอแอน
ฉันจะพาเธอไป ที่ไม่ใช่ที่ไหน ที่ที่มีแต่เธอและมีแค่รักและมีแค่เรา แสงงดงามแบบนี้ ฟ้าสีครามอย่างนี้ โตคลื่นตอนกลางวันพอตกเย็นนั้นก็มาเต้นรำกัน Six in the morning ไม่ต้องรีบนอนเพลินไปด้วยกันก่อนไม่รีบร้อนไง ฟังเพลงที่ริมหาดและเหยียบพื้นทราย Oh I love you so Oh มานั่งชิลเบียร์ที่ริมหาด ทำไมชีวิตมันดีอย่างนี้ หรือเพราะมีเธอข้างกัน ตัวเริ่มดำและหน้าเริ่มแดง หรือเพราะเราโดนแดดแรงๆแต่เราไม่แค่ไม่สนเพราะเรานั้นมีความสุขมากล้น no. Six in the morning ไม่ต้องรีบนอนเพลินไปด้วยกันก่อนไม่รีบร้อนไง ฟังเพลงที่ริมหาดและเหยียบพื้นทราย Oh I love you so.
โอ้ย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 เดี๋ยวก่อน ฉันว่าอย่าเพิ่งไปเลยเธอ เดี๋ยวก่อน miss เขาตั้งแปดเบอร์ เดี๋ยวก่อน ตอนนี้เดินรอบเกาะช่วยพยุงเธอเดินจูงมือเออสุดจะเสือเพราะหานกยูงเจอหยุด นกมันหยุดจ้อง เธอค่อยๆหยิบกล้อง ตัววัดแสงมันบกพร่องแล้วเธอก็หันมาถามกดซ้ำใน สิบหก แต่ว่าฉันก็ไม่ได้ท่องมา fresh flash มันเข้าตา โอ้ย เธอหันมาแล้วหัวเราะเฮฮาเอาเฮ้ยนี่มันจิตวิทยาเธอไม่ได้จะถ่ายนก
ทุกคนคะ มาร้านนี้เราจะไม่ได้กินแค่ก๋วยเตี๋ยวนะคะ เรามีเครื่องดื่มด้วยค่ะ
กี่บาทอ่ะ
รู้สึกบายเราไม่ต้องรู้สึกผิดแค่เรานอนให้คลื่นซัดตอนเรา
ไม่พูดกี่บาท และแล้วเราก็ทานกันเสร็จแล้วนะคะ
กัน
ทุกคนอยากทราบไหมคะว่าแขกรับเชิญของเรารู้สึกอย่างไรกันบ้างเราไปถามกันเลยค่ะ รู้สึกไงบ้างคะ
ยิ้มมากเลยค่ะ
รสชาติเป็นไงบ้างคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
นักเรียนล่ะคะ
อร่อยค่ะ ทุกคนคะและสุดท้ายนี้นะคะ ถ้าทุกคนอยากจะตามมาเดี๋ยวเราจะแปะแมปแผนที่ไว้ให้ค่ะ นี่นะคะใจพวกเราทั้งหมดนะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ
ลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
Ah, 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 ah. Oh, I love you so, and I love you so. Six in the morning ไม่ต้องรีบนอนเพลินไปด้วยกันก่อนไม่รีบร้อนไง ฟังเพลงที่ริมหาดและฟังหัวใจ ร้อนไง ฟังเพลงที่ริมหาดและฟังหัวใจ Oh, I love you so.